สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้าน หนึ่งหกแปด bike ซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊ก bike ทุกรุ่นอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวเจ้า เอ็ม ที สิบ ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ คันนี้ สำหรับผมนะครับ ถือว่าสภาพสวยมากๆครับ รถมือสองแต่สภาพอย่างนี้ถือว่าสวยมากๆนะครับ ก็ ของแต่งครับรายละเอียดของแต่งก็จะเป็นกระจกปลายแฮนด์ครับ กันล้มท่อ slip-on ปลาย Akrapovic ทรง อาร์ วัน เอ็ม นะครับ ก็จะเป็นท้ายสั้นครับ ไฟเลี้ยวไฟท้ายในตัวครับผมไล่คาร์บอนมานิดหน่อยครับ สภาพถือว่าสวยนะครับผมคันนี้ ก็ราคาครับ ราคาซื้อสดจะอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับซื้อสดนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทั้งหมด สอง บริษัทด้วยกัน บริษัทแรกครับ เป็นบริษัทกรุงศรีบิ๊ก bike เงินดาวน์เริ่มต้นจะอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ บาทครับ ส่วนบริษัทที่สองครับ เป็นบริษัทตะวันออกลิสซิ่ง เงินดาวน์เริ่มต้นจะอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทออกรถได้เลยนะครับผม ก็ใครชอบไฟแนนซ์ไหนสามารถเลือกกันมาได้นะครับ เลขไมล์นะครับ คันนี้จะวิ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบหก กิโลครับ ไมล์เยอะนิดนึงครับ แต่สภาพถือว่าคุ้มครับผม เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับผม รอบสูงลงมาเบารถไม่มีดับนะครับ ก็ซื้อรถจากทางร้านเราไปเรารับประกันเครื่องยนต์ หนึ่ง เดือน หรือว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับ เรารับแลกเปลี่ยนเทิร์นบิ๊ก bike ทุกรุ่น รายละเอียดเพิ่มเติมยังไงสามารถดูได้ที่หน้าเพจ Facebook ของทางร้านเลยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook หนึ่งหกแปด bike ด้วยนะครับ หรือจะดูคลิปรีวิวรถอื่นๆได้ที่ Channel YouTube ครับ วันนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ